ลาจอไปอย่างสวยงามกับละครมาตาลาดาที่เป็นที่ชื่นชอบของใครหลายๆคนอย่างล่าสุดเจมส์ จิรายุเจ้าตัวได้ออกมาพูดถึงความสำเร็จในละครว่าก็ดีใจมากๆที่มีคนชื่นชอบในละครมาตาลดาผมเองก็เป็นส่วนหนึ่งในละครเรื่องนี้ที่ได้มีโอกาสมาเล่นก็ดีใจจริงๆตอนจบมัน fulfill มากครับ ห้าจุดเจ็ด เรตติ้งตอนสุดท้ายทุกคนดูสดพร้อมกันแบบเยอะมากๆล่าสุดไปแก้บนกันมาก็อยากพาทุกคนออกกำลังกายจริงๆตอนนั้นพูดกันเล่นๆว่าไปวิ่งกันไหมพอไปวิ่งก็เลยคิดว่าถ้าอย่างนั้นเรตติ้งเราถึงห้าเรามาวิ่งสิบโลกันก็เอาเป็นว่าผมเองที่เป็นแกนนำแล้วทุกคนก็เอาด้วยจริงๆก็ยังไม่พร้อมกับการวิ่งเลยครับวิ่งจริงๆช่วงปลายปีผมคิดว่าผมน่าจะไหวแต่ก็อยู่ที่ช่วงซ้อมนี้แหละตอนนี้ก็พยายามดันๆกันไปอยู่ว่าเราจะจบมันมาพร้อมกันให้ได้ หลายคนชมโฟมคือมาตาตัวจริงเขินจังเลยครับจาก feedback ของเขาก็ดีใจแหละครับที่ลงไปแล้ว feedback คนชมหรือว่าชอบเขาจริงๆส่วนตัวแล้วเขาจะเป็นคนค่อนข้างขี้เขินนอเป็นคนที่ไม่ใช่สาวหวานแต่เวลา react อะไรก็จะดูตลกเฮฮาเฮฮาผมว่ามันก็น่าจะเป็นความธรรมดาเป็นอะไรที่พิเศษแล้วพอมันมาอยู่ด้วยกันแล้วจุดอะไรบางอย่างแล้วมันคลิกกันเป็นจุดที่สบายใจเป็นความ happy ของคู่เราด้วยระยะเวลาสิ่งที่ผ่านมาคนเห็นว่าโอเคเป็นส่วนหนึ่งของชีวิตที่น่ารักดีก็เป็นจุด success ในชีวิตคู่และการทำงานของผมณวันนี้ผมเองก็สบายใจมากขึ้น คือเราไม่ได้กังวลขนาดนั้นแล้วก็รู้สึกเป็นธรรมชาติมากขึ้น ผมคิดอย่างนั้นมากกว่าแต่ยังเป็นห่วงความรู้สึกเขาอยู่ก็พยายามอธิบายให้เขาเข้าใจในสิ่งที่เกิดขึ้นว่าแต่ละคนมีหลากหลายมุมมองหลายความคิด